สวัสดีครับจากพวกเรา Technical Radio Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการ calibration นะครับ เป็น Signal Gen ยี่ห้อ Hewlett Packard นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น แปดหกสี่แปด เอ หนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์จนถึง หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็น Signal Gen ทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมก็จะได้จัดเตรียมเครื่องมือในการที่จะทำวิดีโอชุดนี้เพื่อเผยแพร่นะครับ วิธีการ calibration หรือการปรับแต่งเบื้องต้น ในเรื่องของ time base นะครับของพวก อาร์ เอฟ Signal Gen นะครับ เครื่องมือที่เราต้องใช้ครับก็คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือ Frequency Counter ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้ Frequency Counter ของ Fluke นะครับ เป็นรุ่น พี เอ็ม หกหกแปดหนึ่ง แล้วก็จะมี Agilent นะครับ เป็น Universal Counter นะครับ ห้าสามหนึ่งสามหนึ่ง เอ นะครับ มี สองตัวนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ calibration อาร์ เอฟ Signal Gen นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเราก็ต้องต่อสัญญาสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะตรวจเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาชมนะครับทำไมเราต้อง cal นะครับ ตอนนี้ผม gen ไว้ที่ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ความถี่นะครับก็คือ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็ผมก็จะต่อไอตัว output อาร์ เอฟ นะครับ นะครับ Frequency ก็ประมาณ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ศูนย์ ดี บี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราก็จะเห็น Frequency Counter นะครับ จับเห็นไหมฮะ ผมเจน สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่านได้ เก้าจุดเก้าเก้า เห็นไหมด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่า Error ของ Frequency นะครับ ก็คือ สองเจ็ดสองหก นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ต้องจับไอตัว reference นะครับ ก็คือต้องจับ ไอตัวความถี่ด้านหลังของ เอ่อ อาร์ เอฟ Gen นะครับ นะ ซึ่งจะเป็นพอร์ต สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไอตัวนี้นะครับ เป็น reference นะครับ หลังจากที่เรา ต่อเครื่องมือเสร็จเรียบร้อย มาดูหน้าจอนะครับ เครื่องมือวัดได้ก็คือ เก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ ลงท้ายด้วยก็คือ สองเจ็ด นะครับ จริงๆมันต้องเป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ ฉะนั้นความแม่นยำ Error Frequency พวกนี้ แต่ละปีแต่ละปีนะครับ ก็คือไอตัว อาร์ เอฟ Signal Gel เอ่อ อาร์ เอฟ Signal Gen นะครับ ก็ จะผลิตความถี่ เบี่ยงเบนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกปีทุกปีนะครับ มันมันมันก็จะเบี่ยงเบนโดยธรรมชาติของเขาแหละ สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้ มันก็เนื่องจากอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้กำเนิดสัญญาณ สิบ เมกะเฮิรตซ์ อาจจะเสื่อมนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ จึงเรียกว่า time base นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูวิธีการปรับแต่งนะครับ ก่อนทำนะครับ เราก็จะอ่านไอตัวเคาน์เตอร์ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่านได้อยู่ประมาณ เก้า เก้าจุดเก้าเก้าสองเจ็ด นะครับ ก็จะดิ้นไปดิ้นมา เดี๋ยวผมก็ต้องถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก่อนทำนะครับ ก่อนแก้ไข ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขนะครับ เพื่อนช่างหลายคนนะครับ มีเครื่องรุ่นนี้นะครับ ควรที่จะต้อง รู้วิธีการปรับแต่งดูแล อาร์ เอฟ Gen ให้เกิดความแม่นยำ อยู่เสมอนะครับ อันดับแรกก็ปิด สวิตช์ก่อนนะครับ หลังจากปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะหมุนด้านหลังนะครับ จะค่อยๆหมุนนะ นะครับ หมุนมาแล้วนะครับ ซึ่งด้านหลังเขาเนี่ยเขาจะมีตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ เป็นสวิตช์โยกนะครับ มันก็จะเขียนว่า time based adjust นะครับ ให้เราโยกสวิตช์ขึ้น ด้านบนขึ้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ โยกขึ้นละ ส่วนตัวอื่น เราไม่ต้องไปยุ่งกันกับมันนะครับ ยุ่งกดเฉพาะโยกขึ้นด้านบน on นะครับ ก็คือ time based adjust นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็หันหน้าเครื่องมานะครับ แล้วก็ต่อ อาร์ เอฟ Gen ให้ครบ ตรง output ต่อให้ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ จากนั้นเราก็ เปิดสวิตช์เครื่องนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังบูตนะครับ ซึ่งหน้าจอก็จะขึ้นคำว่า time based adjust mode นะครับ Please อาร์ เอฟ on for บวก สิบ ดี บี อาร์ เอฟ output นะครับ จริงๆเขาให้กดบวก สิบ ดี บี นะครับ เพื่อที่จะให้สัญญาณ gen เนี่ยเข้าไปหาไอตัว เอ่อ frequency counter แต่ของผมเนี่ย ศูนย์ ดี บี มันก็อ่านได้ละ ฉะนั้นผมไม่ต้องจำเป็นต้องกดบวกนะครับ ผมก็จะกด on เครื่องเลยนะครับ on อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ เอฟ on อ่ากดละ หลังจากกดนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวเลขด้านขวามือของผมเนี่ย มันจะมีคำว่าไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ก็คือหมายถึงการจูนแบบละเอียดก็คือ หกสิบสาม นะครับ แล้วก็จะมีเลข หนึ่งหกสาม นะครับ หนึ่งหกสาม เนี่ยจะจูนแบบ เรียกว่าจูนแบบ อ่าคร่าวๆแบบหยาบๆนะครับ จะมีไฟล์จูนนะครับ ส่วนมากผมก็จะจูนตัวเลขตรงนี้นะครับ ตอนนี้ให้คุณผู้ชมดูตรงเคาน์เตอร์ของฟลุกนะครับ ผมก็จะทำการหมุนตัวนี้ หมุนไอตัวลูกบิด dial นะครับ เพื่อที่จะให้เลขตัวนี้เปลี่ยนนะครับ หกสาม เปลี่ยนเป็น หกสี่ หกห้า ถ้าเกิดว่าหมุนกลับมาก็จะเป็น นะฮะ ก็จะเป็นลบ นะครับ เหมือนกับเราเปลี่ยน ความถี่ของวิทยุสื่อสารเราเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าหมุนขึ้นนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าจอของ Frequency Counter นะครับ จะเกิดอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ผมหมุนขึ้นไปนะฮะคุณผู้ชมครับ หมุนบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ เก้าเก้าสองแปด เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าตัวเลขมันมันมันกำลังวิ่งไล่ขึ้นไปนะครับ มันเหมือนเราจูนเปลี่ยนความถี่นะครับ นะครับ มันเหมือนเหมือนเราจูนเปลี่ยนความถี่ ตรงคำว่าไฟนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น frequency ก็คือเป็น frequency หลักของเขา ถ้าสมมติว่าผมหมุนด้านนี้จาก หนึ่งหกสาม เป็น หนึ่งหกสี่ เห็นไหมฮะ มันมันมันขึ้นทีละ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ แต่ตัวนั้นแต่ตัวนี้จะเป็นหลักเฮิรตซ์นะครับ ร้อยเฮิรตซ์อันนี้ร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ ถ้าผมหมุนสังเกตนะครับ เก้าสี่ ใช่ไหมผมหมุนเก๊กเดียวมันก็จะเป็น เก้าห้า นาทีนะหมุนต่อไปก็ เก้าหก ครับ นะฮะมันก็จะขึ้นเร็วแบบนี้นะครับ ส่วนพอมันใกล้ปุ๊บเนี่ย ถ้าไปอีกกิ๊กหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกินนะครับ สังเกตไหมด้านหลังมันเกิน ส่วนในส่วนของด้านหลังเนี่ย เราควรจะใช้โหมดของไอตัวไฟล์ นะครับ ตัวนี้จะต้องใช้ตัวเลขตรงนี้ นะครับ ในการปรับแบบละเอียดนะครับ ผมก็จะลดลงมาให้มันตรง นะครับ เพื่อนช่างค่อยๆดูนะครับ หมุนลบลงมาจากตัวเลข แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด แปดสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบสี่ แปดสิบสาม แปดสิบสอง ความถี่ตรงนี้ก็จะจะลดลงมาตลอดเลยนะครับ เราพยายามให้มันได้อ่านได้ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เนี่ยผมเอาละ ตอนนี้ สิบ เมกะเฮิรตซ์ละ ของผมเนี่ยไฟจูนก็จะอยู่ หนึ่งหกสาม นะครับ ส่วนความถี่หลักของเขาก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่ละเครื่อง การเสื่อมของ time base การผิดเพี้ยนของ time base มันไม่เท่ากัน ฉะนั้นเอาตัวเลขพวกนี้เป็นเป็นเกณฑ์ไม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องปรับ ปรับ dial ของพวกนี้นะครับ มี frequency ปุ่ม frequency แล้วก็ amplitude นะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการปรับพวกนี้นะครับ ก่อนที่เราจะปรับแต่ง time base เราจะต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้อย่างน้อยๆนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ไอตัว Signal อาร์ เอฟ Generator นะครับ ต้องเปิดอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะครับ จากนั้นก็พอเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อย เราควรจะทิ้งไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อจะดูค่าความผิดพลาด Error ของเขานะครับ ในเรื่องของ time base นะครับ ตอนนี้มันตรงอยู่นะฮะ เราต้องดูตอนที่เวลามันร้อนขึ้น มันจะเปลี่ยนไหม แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนนะครับ มันหนี มันหนีไม่เยอะ อย่างเช่น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อ่า ผิดพลาด อ่า ประมาณจุดหนึ่งจุดสองอย่างนี้ เราก็ถือว่า time base ก็ถือว่าผ่านนะครับ ให้สังเกตว่าไอตัว สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ มันก็จะเริ่มกระพริบเป็น สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เก้า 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 แล้วก็กระพริบ สิบ กระพริบ สิบ เพราะตรงเนี้ยเราต้องใช้เคาน์เตอร์สองตัวก็คือเราจับสัญญาณ สิบ เมกะเฮิรตซ์ด้านหลังของเขาเนี่ย เพื่อจะดูไอตัว reference นะครับ หลังจากที่เราปรับ adjust หน้าเครื่องไอ reference พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ความถี่ไอตัว output ก็เปลี่ยนไปด้วย reference ก็เปลี่ยนไปด้วย ตอนนี้ตรงมากเลยนะครับ ก็คืออ่านได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับ มันก็จะมันก็จะอ่านได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะให้เครื่องเขาทำงานไปนะครับ โทษทีครับ ไม่ใช่ สิบจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าเป็นความถี่ที่ผมตั้งไว้ก็คือ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผมลืมดูนะครับ แต่ด้านบนเนี่ยเป็น สิบ เมกะเฮิรตซ์แน่นอนนะครับ ด้านล่างเป็นความถี่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ ที่ผม gen ความถี่ไว้ก่อนที่ผมจะทำการ selector ของ time base นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่เราเราปรับแต่งนะครับ เราก็ต้องรอสักครู่หนึ่ง สังเกตนะครับว่าตัวเลขมันจะยังมีการดิ้น การดิ้นการเบี่ยงเบน การเปลี่ยนแปลงของความถี่นะครับ ของไอตัว อาร์ เอฟ Gen เนี่ย ขึ้นอยู่กับความร้อน แล้วก็อุณหภูมิของของเครื่อง อาร์ เอฟ Gen ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดนานๆนะครับ ช่วงเครื่องยังไม่ร้อนเราก็จะได้ความถี่อีกความถี่หนึ่ง ซึ่งอาจจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะเป็นจุดเป็นกิโลเฮิรตซ์หรือเป็นเฮิรตซ์อย่างนี้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะยอมรับอยู่ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ย มันควร error ไม่ควรไม่น่าจะเกินสักประมาณสัก หนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะพยายามทำให้มันตรง เพราะว่าเวลาเราปรับแต่งอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ว่าเราใช้สัญญาณ อาร์ เอฟ Gen ที่ หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์มันเป็น หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์จริงๆ นะครับ ไม่ใช่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเจ็ดห้า อันนี้ก็เขาก็ถือว่ามันมันไม่ตรงนะครับ ในงานที่ต้องใช้ความถี่แบบตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ นะครับนะฮะในในส่วนของสัญญาณออสซิโลสโคปนะครับ เวลาเขาจับไอตัวความถี่นะครับ มันก็จะอ่านได้ สิบ เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ ก็จะจับได้อยู่ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ผมรออุณหภูมินะครับ เพื่อนช่างสังเกตนะครับ ผมเมื่อกี้นี่ผมจูนไอตัวเครื่องไว้ที่ หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์เห็นไหมฮะ เวลาเราเปิดไปสักพักหนึ่งพออุณหภูมิมันสูงขึ้นเห็นไหมฮะ ความถี่มันก็จะเบี่ยงเบน ซึ่งตอนนี้ผมก็จะยังยังไม่เอาอะครับ ส่วนตัว สิบ เมกะเฮิรตซ์มันก็เป็น เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า อยู่นะฮะ เราก็ยังสามารถที่จะ adjust ในตัวไฟล์ตัวนี้นะครับทำให้ความถี่ output ของเขานั้นตรงนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ผมจูนขึ้นมาอีกนะครับ มันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเฝ้าดู ในเรื่องของไอตัว frequency counter นะครับ ถ้าเกิดว่านิ่งนะครับ error ของหน่วยของมันเป็นเฮิร์ตนะครับ อาจจะประมาณ สอง เฮิร์ต สาม เฮิร์ต สี่ เฮิร์ต ห้า เฮิร์ต ก็แล้วแต่ความใจเย็นของเพื่อนช่างแต่ละคนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการปรับแต่ง อาร์ เอฟ Signal Gen นะครับ Hewlett Packard แปดหกสี่แปด เอ นะครับ หลังจากที่ผมได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะออกจากโหมดการ calibration นะครับ ให้กดคำว่า save นะครับนะฮะปุ่ม save อยู่ไหนนี่ ปุ่ม save นะครับ เห็นไหมฮะ ปุ่ม save อยู่นี่นะครับ กด save นะครับ หน้าจอเขาก็จะขึ้นบอกว่า time best setting save นะครับ เห็นไหมฮะ set adjust switch to off หมายความว่าให้ปิดสวิตช์นะครับ เพื่อที่จะเซฟเครื่องนะครับ ก็คือปิดสวิตช์นะครับ ผมปิดนะครับ ปิดปุ๊บ นะฮะ ไอความถี่ที่มันเคยอ่านได้มันก็จะหายไปหมดนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาด้านหลังของมันนะครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องโยกโยกสวิตช์นะครับ ตรงนี้ขึ้น ที่เราโยกขึ้นไปนะครับ ให้โยกกลับลงมาที่เดิมนะครับ โอ้ย มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่า เรียบร้อยครับ ลงด้านล่างนะครับ ทุกอัน แล้วก็ ออนเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งค่าไอตัว offset ที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะครับ เครื่องมันก็จะทำการบันทึกให้เรา พอเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ อาร์ เอฟ Gen ของเราก็ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ความแม่นยำมันก็จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะของเพื่อนช่างท่านใดที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่ ก็ลองสำรวจเครื่องของท่านดูนะครับ ผมก็จะ on นะครับ ตอนนี้ frequency มัน สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นร้อยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นร้อยได้นะครับ หนึ่งร้อยก็ว่ากันไปนะครับ เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราต้องการ สิบ เมกเราก็ สิบ เมกนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนหน้าจอก็จะอ่านได้ สิบ เมกแบบนี้เลยนะครับ เพราะตอนนี้มันตรงแล้วนะครับ อาร์ เอฟ Gen นะครับ ส่วนในเรื่องของไอตัว reference frequency reference ด้านหลังนะครับ สิบ เมกะเฮิรตซ์ ไอตัวที่เขาเอาไว้สอบเทียบนะครับ มันก็จะอ่านได้ สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมฮะ ความเที่ยงตรงหลังจากปรับแต่งมันต่างกันมากเลยนะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ